ไว้ตรงนี้
เออ โอเค
โอ้
เก่งมากเลย
ไว้ไหนครับ โอ้ รู้เรื่องไป
ตัวไหนใหญ่ลูก
เอาถือตัว
พี่ทีกลัวปลาไหม
แล้วกูรัก
น่ารักเหรอ
อืม
ปลาตัวไหนน่ากิน กินปลาตัวไหนอ่าพี่ทีชี้หน่อย
ถือเขาใหญ่ไปอยู่เขาใหญ่
เออ
อุ้ย เนี่ย
ซื้ออะไรดีเนี่ย
คืออะไรเขาพูดมันมีเขาพูด
ฮะ
อะไรนะครับ
มันมีเขาพูด
ฮะ
เขาพูด
คาผู้คืออะไรลูก
เขาพูดเขาพูด
คาผู้คืออะไรครับ
เขาพูด
รออันนี้ดีกว่า
เขาพูด
รออันนี้รออันนี้
ใกล้บ้าน
ในโน่กอดไหลไหม หนูมีในโน่กอดไหลพี่ไหม น้องพี่มีมีพี่แมวกอดไหลพี่ด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs>
เพิ่งดูไลฟ์สดจบรู้เลยต้องมานี่
อ่า
พวกซักผ้าเด็กหมดยังคะพี่หนุ่ม
ไปช่วยป้านุชซื้อของหน่อย เดี๋ยวให้พี่ทีหยิบใส่ได้ไหมป้านุช
ยัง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  อยู่ตรงนู้นแหละล็อกนี้ อันเนี้ย ดับเบิลดับเบิล
เดี๋ยวให้พี่ทีเลี้ยงให้
อันเนี้ย เอาแบบนี้เนาะเอาแบบเติมดิ
ไม่เป็น
พี่ทีวางให้
โอ้ย
พี่ทีวางให
โอ้้ย แล้วก็น้ำยาถูพื้นอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวชน
อาค่ะ โอ้โอ
เอาไป้ถู
โอ้โอ้ เต็มเลย
เอาอันนี้นะคะ
โอ้โอ้ยังด้วยยัง
อ่ะ
ยังยัง
พี่ไหวเหรอ
ไหน
<laughs> พี่ยกไหวเหรอ
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว ไม่ไหว
อืม
ไป
ไม่ไหวแน่ๆไม่
ไป
ให้ปนุษใส่ให้นะ
ไหวแน่
ไฮเจอร์
ไอ้ที่ดีอะไร
ๆอะไรคะ
ไอ้ตาดี
อะไรนะ
ไอ้ตาดี
อา daddy คืออะไรลูก
ไอ้ตาดีคืออันนี้
เอาอะไรลูก
อื
อ๋อนั่นไงข้างบนพี่นุช
ม
อ่ะแบบมีซื้อของ
อ๋อ
อ่ะแล้วไว้ไหนครับ
ไอ้นี้
ไว้ตรงนี้
เออ
โอ้โห
โอเค เก่งมากเลย
แล้วพี่ทำได้ไหมเนี่ย
เอ้ยทำได้แล้วลูกทำได้อ่ะไหนแบบนี้ซื้อของ
ไปหยิบไปหยิบไปดูทางนู้นค่ะ
ไว้ไหนครับ
มาตรงนี้
โอ้ รู้เรื่องไป ใส่เข้าไป อ่า very good
เอ้ยเดี๋ยวให้หยิบไป
พี่ที่อาจิบุโฟ
ดวง
โอ้ no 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 โอ้ no no no
อัน
โอ้ no no no
นี่คือพี่ที่อ๋ออ๋อทำไมคะทำไมทำไมคือขอให้เป็นยังไง
อะไรนะครับ
คือขอให้พี่พี่
ซื้อซื้อของให้พี่พีเหรอลูกหนูจะเอาอะไร
ต่อ
หนูอยากจะถือเหรอ อันเดี๋ยวทำนี้
อ๋อตัวไหน อ๋อให้พี่ทีบ้าให้พี่ทีบ้าไงให้
มันมีซื้ออันเดียวอะครับ งั้นน้องเอาไปให้พี่ทีได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> จริงจังไปละ
ซื้ออะไรไปแล้วมั่งเนี่ย
โยนไปแล้วมาม่ามามี
ใส่ลง
บะหมี่กึ่งของมามีจะเป็นไงลูกแตกสลายเลยป่ะ
ของเนาะ แต่แดงแน่ๆเลย
นี่ถือเลยนี่ถือเลย นี่ถือเลย
อะไรครับน้องพี่จะเอาเอาอีกแล้วเหรอลูก เดี๋ยวมี
พี่ขนมปังไหม
เออเอาขนมปังดีกว่า
ขนมปังไหม
ขนมปังต้องออกไปแล้วเลี้ยวขวาพี่นุช
นี่ถือเลยนี่
ไป เฮ้ยเจอเจอเจอ นี่
อันนี้
ระหว่างซองอันนี้แล้วใส่ข้างในพันเดียวกับซองอันนี้แล้วใส่ข้างในหมื่นหนึ่งเอาอะไร
โอ้โหแม่เราคงไม่ดีใจ
ถามทำไมใช่ไหม แต่อันนี้ก็ซองแบบดูไฮโซโก้เก๋มากเลยนะ
แม่เราน่าจะดีใจกับอันนี้ แล้วใส่หมื่นหนึ่งใช่ไหมลูกพระพี่เอาแบบไหนดี
<laughs> อ๋อ
เอาไปเอาแบบนี้
เอ้าน้องพี่ถอดออกมาไม่ได้ เดี๋ยวพี่เขาเห็นแล้วพี่เขามาพาออกไปเลยนะ ฮะเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ
ฮะ
เราจะมาเที่ยวเราต้องใส่แมสสิลูก
ถ้าแบบนี้
ชอบแบบนี้เหรอ
เอาเลย
อันนี้นะ พี่พีพี่พีชอบแบบไหน โอเคชัด แต่มันมีชอบอันนี้อ่ะ
ก็ไปสองอย่างเดี๋ยวก็หมด
มันกินไม่ทันไง นี่หมดวันที่เท่าไหร่
ทานเอาไปเถอะ
อาทิตย์อาทิตย์
ยี่สิบห้าเดือนหนึ่ง
อาทิตย์มามี
ดูถั่วงอกหัวโต
เจมามีอาทิตย์อาทิตย์
ห้าเดือนหนึ่ง
อาทิตย์
มีไปไกลกว่านี้
อาทิตย์มามีอาทิตย์
แป๊บนึงครับ
ไป ขอดูถั่วงอกหัวโต ตรงนู้น
ปลาปลาปลา
อาทิตย์ใหญ่
ปลา
ปลาจีใหญ่
ปลาตัวใหญ่ๆ ไหนดูซิไหนชี้ซิปลาใหญ่ไหม ตัวไหนใหญ่ลูก
เอาถือว่า
วิธีกลัวปลาไหม
แล้วกูรัก
น่ารักเหรอ
หลัก
อืม
ปลาตัวไหนน่ากิน กินปลาตัวไหนอ่าพี่ทีชี้หน่อย ไหนไหนไหนเอาใกล้ๆหน่อยไหมใกล้ๆหน่อยดิ
มันติด
ไหนอยากกินอะไร อยากกินตัวไหน ปลากระพงไหม ถ้าพี่อ่ะถ้าพี่เอาปลาอะไรลูก
ปลาหนู เอาปลาที่กะ
ฮะ
เอาปลาที่กะ
เอาสีส้มๆด้วยเหรอ
ปลาสีส้ม
ปลาติดส้มเหรอ
ปลาสีส้มอันนี้เหรอ
นี่เรานี่เราสั่งอะไรปะ
ฮะ ไม่ได้สั่ง
อ่ะแล้วมาจอดไว้มา
ก็เนี่ยจะมาดูอยากดูปลา
ลูกจะดูปลา
อ๋อ
<laughs> สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหล่อๆเลย บางทีเรามาดูปลาของพี่เขาไม่สวัสดีพี่เขาได้ไงสวัสดีครับ
เออดีเลย
เรื่องเรื่องอะไร
นู่นปลาไงลูก
ปลาปลาเรือปลา
มีไปซื้อถั่วงอกก่อน
เอาไปดูถั่วงอกไปดูนะบ๊ายบายพี่ครับ
ปลาปลาไปซื้อถั่วงอกปะ
ขอบคุณครับ
ไปดูปลา
ปานุนได้ถั่วงอกยัง
นี่ไง
ไหนพี่ทีกวาง อ่ะพี่ทีอันไหน เอาหมดนี้เลยเหรออ่ะพี่ทีเอานี้เอาปะ
เฮ้ยอันนี้
ไอ
ถั่วงอก เอาเก็บไว้ดิลูก วางวางวาง โอเค ไป ไปต่อ
โอเค ใช้ได้
ได้ได้
เอาไว้เอาวางได้ยังไงได้แล้ว อะไรอะ
นี่อะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยโอ้โหอันนี้อะไร
มีอะไรบ้างเนี่ย เขาเรียก vegetable ไงลูก
โอ้โอ้
vegetable ใช่ป่ะ
โอ้โอ้ไม่ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แตงโมแตงโม
อันนี้อะไรลูก
แตงโม
อันนี้เขาเรียกอะไร
แตงโม
แตงโม watermelon ป่ะ
อันนี้อะไรนะครับ นี่อะไร What is it
ไม่ดี
ฮะ
ไม่ดี
<laughs> พูดอะไรเนี่ย Orange
โอ้ย
Orange What is it What is it
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะอันนี้อะไร What is it
กล้วย
ไม่ใช่กล้วยลูกอันนี้อะไร
สตรอเบอรี่
Pineapple
แอปเปิ้ล
สับปะรด
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรสสตรอเบอรส
สตรอเบอร์รส
กินได้สลัดกินได้ ทำไมเวลาพี่ธีออกมาข้างนอกพี่ธีดูตัวเล็กนิดเดียวน้องพี่ไปจ่ายตังค์ก่อน เฮ้ยตรงนี้ก็ว่าง ว่างว่างไหมคะเคาน์เตอร์นี้ อ่ะไม่เป็นไรพี่เขาออกไปแล้ว
ช่วยเป็นนุชหยิบหน่อย
เออ อ่ะ
ช่วยเป็นนุชหยิบขึ้น
อ่ะ อุ๊ย อ่ะ อุ๊ยอันนี้ไม่เอาแล้ว
เก่งมาก
โอ้โอ้
โอ้อ่ะหยิบอันนี้อันนี้ เอ้ย โอ้โอ้
ไป
เอาเอากระป๋อง
อ่ะวันนี้ไม่วางไป
เอาอันนี้แล้ว
เอากระป๋อง
คืน
กระป๋องเอากระป๋อง
คืนตรงไหน
ฮะ
เอาไปคืน
เราไปคืนอ๋อเอาไปเลยเลยใช่ไหม
กระป๋องเอากระป๋องเอากระป๋อง
เอาอะไรครับ
เอากระป๋อง
ปลากระป๋องอ๋อ อึ๊บ
เออ เออเออเออ
เดี๋ยวยุบเหลือคันเดียวเนาะ
เดี๋ยวยุบเหลือคันเดียวเหมือนเดิม อุ้ย
มีรถคะ
อย่ากดเล่นลูก
ไม่เอา ไม่เอาน้องพีนั่งดีๆครับเชื่อแบบนี้นะ
ไม่เอา no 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 no
ลองลองลอง ลอง
ไม่กดเล่นพอแล้ว อ่ะไปนี่เลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะฉีดแล้วฉีด
ถูขาด้วยอ่ะ อ่ะถูถูเยอะๆถูเยอะๆน้องพี่ ถูมือเยอะๆโอ้โหทำไมตัวนี้ดำมาลูก เลอะอะไรอะครับ
เป็นไงถูเรียบร้อยยังลูก ถูเสร็จยังครับ มาช้อปปิ้งสนุกไหม
พอแล้วเยอะแล้วลูกไปแล้วเดี๋ยวมามีก็ลืมกระเป๋าตัวเองจนได้ เป็นลมเลย